ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest แล้วก็จริงๆในเรื่องมันก็มี คิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็ดตอนถ่ายคิวบูครับ
อืมตอนตอนที่เจ็บนี่คือมันเจ็บข้อเท้า
ข้อเท้าครับข้อเท้าขวาเป็นเอ่อเหมือนขาพลิก ตอนเหมือนเรามันเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับแล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป
อ่า กี่วันแล้วลูก
ไป
เพิ่งจะสองวันที่แล้วครับ
แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติ
ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อยครับ
แล้วได้ไปหาคุณหมอไหมคะไบร์ท
เออ
ยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้มันเป็นไงอะบวมหรือมันอักเสบหรือมันอะไรยัง
โอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็
คือคือค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกอะลงวันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบ
อ่า
กระเพกกระเพกมาได้แล้วครับ
อ่าฮะ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะพี่พยาบาลที่ที่กองเขาบอกไหมอะว่าแบบเราถึงจะกลับมาแบบ
ครับ เอ่อ โหนี่ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเออประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
แต่ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็น
ก็พลิก
อ่า
อักเสบอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
อ่าไม่ถึงขั้นต้องไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์อะไรใช่ไหม
ไม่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 ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
เออ
เออ
อ่ะ
แต่ว่าแต่ช่วงนี้คุณก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะเรื่องเป็นอุบัติเหตุทางร่างกาย
ครับ เป็น สีสันของชีวิตครับผม
เออ
เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาเออเพราะเจอแบบดราม่าเยอะคนเข้าใจผิดเราเยอะในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
ครับ อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นผู้เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นคือตอนที่เป็นผู้จัดการคนเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตาม
อ่าอ่า แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วย
เอ่อไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่เอ่อทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน ไอ จี ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในในไอ จีผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคืออันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม่หมด
อีกสองวันครับอีกสองวันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณ GMMTV นะครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลาห้าปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น มันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย ยี่สิบหก ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเอง
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำ ทำค่ายอย่างเงี้ย
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน
ทำเป็นแบบไหนอะคะ
เป็นเหมือน artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วย
อ่า อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านท่านประธานเนี่ย
อยากอยากเริ่มทำรู้สึกว่าที่เราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยัง ยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไปก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับ
หาน้องๆเข้ามา
ก็ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
อืม
มีผมเป็น
อ่าอ่าอ่า
ศิลปินเดี่ยว
อ่า
เป็นศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อืม
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระถูกไหมคะถ้าหลังหลังวันที่
จริง
ใช่ครับใช่ใช่เป็นเป็นอย่างนั้นครับ
ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลย
อืม
จริงๆทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยมีคุยกันมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วยเอ่อเหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็นเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ
มากขึ้น
นานๆเป็นเป็นสิ่งที่อยากเป็นธุรกิจอยู่กับอยู่กับตัวผมไปเลย
ขอถามถึงเรื่องเซ็ตแฟชั่นล่าสุดหน่อยค่ะ
เซนไหน
อืมซีเคค่ะ
ซี เคเหรอ อ๋อครับ
อุ้ยไม่น่าถามนะว่ามีเซตไหน
ๆคาวินทายค่ะ
ถ่ายหลายช่วงนี้ช่วงนี้ถ่าย
อ่า
อ่า
ลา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 
เรียกได้ว่าทำเอาสาวๆกรี๊ดมาก
โอ้ครับ
ไม่จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวแบบไปไปให้พี่ insert เองหรือไปจะ insert ให้
พี่เสิร์ชดีกว่าครับ
โอเคโอเคค่ะ
อ่า ก็จริงๆถ่าย ถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ย
เออแต่คือคนค่อนข้างฮือฮาเพราะโดยปกติไปก็ไม่ได้เออถอดขนาดนี้นะ
ครับ อืมผมว่ามันมันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า ซี เค ก็เป็นแบรนด์ที่เออเขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้อง ก็ต้องโชว์มันก็ตามตามสินค้าอะไรเงี้ยใช่
เขินแล้ว
ครับ
เขินแล้วเวลาแบบว่าพอโพสออกไปคนก็จะแบบมี
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามัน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 อยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยด้วยชิ้นงานด้วย mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับ
ส่วนตัวชอบไหมเซตเนี่ยที่ถ่าย
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่ สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออ
มี พี่ได้ยินมาว่ามีบางบางรูปที่เออยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบเออให้เห็น สรีระมากกว่านี้
ก็ประมาณผมว่าผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับคือ
อ่าอ่า
คือชีวิตนี้ผมคงอาจคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
แต่โดยปกติ เราต้องฟิตหุ่นนานไหมเพราะตัวปกติคุณก็เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบสองอาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารและการออกกำลังกายให้มันให้
อืม
shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายครั้งนี้
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิมตอนถ่าย
ด้วยครับด้วยครับผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ซี เค แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปเลย
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะหลังจาก ซี เค แล้ว
รอติดตามครับ
อืมนึกว่าจะโชว์ตรงนี้
ได้เหรอ
โอเคไหมคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อะไรอยู่ข้างหลัง